สวัสดีค่ะ ชื่อชุติกรจันแหลกค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูการจัดการ จิงโจ้แดงค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ เช้ามาเราก็จะมาสังเกตพฤติกรรมของจิงโจ้ค่ะว่ามี ป่วยไหม เขาแยกตัวไหม จะสังเกตเห็นนะคะว่าเราแบ่งจิงโจ้ออกเป็นสองส่วนนะคะ จิงโจ้ด้านหน้าและจิงโจ้ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าจะเป็นจิงโจ้ตัวเมียค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นจิงโจ้ตัวผู้นะคะ เหตุผลที่เราแยกจิงโจ้ออกเป็นสองส่วนค่ะ เพราะว่าเราต้องการควบคุมประชากรเพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่ในการเลี้ยงของสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ ส่วนของช่วงเช้านะคะ เราก็จะมาเริ่มด้วยการทำความสะอาดศูนย์แสดงค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดส่วนแสดงด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้ามาทำความสะอาดในคอกกักต่อเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราทำความสะอาดคอกกักเสร็จแล้วนะคะ ถาดอาหารที่ใช้แล้วของเมื่อวานนะคะ เราก็จะเก็บไปล้างทำความสะอาดค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ในช่วงเช้าคลังอาหารจะนำอาหารสัตว์มาส่งให้ให้กับทางจุดนะคะ ค่ะ การให้อาหารจิงโจ้แดงของเรานะคะ เราจะแบ่งเป็นสามรอบค่ะ รอบเช้านะคะ เราจะให้หญ้าสด อาหารสำเร็จรูป แล้วก็ผักบุ้งค่ะ ส่วนในรอบบ่ายนะคะ เราจะให้เป็นหญ้าสับค่ะ รอบเย็น เราจะจับจัดเตรียมอาหารใส่ถาดนะคะ เป็นพวกผักผลไม้นะคะ หญ้าอัลฟาฟาค่ะ แล้วก็อาหารสำเร็จรูปค่ะ ในแต่ละวันนะคะ เราจะทำกิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมจิงโจ้นะคะ ตามตารางที่งานส่งเสริมจัดตารางมาให้กับทางจุดนะคะ แล้ววันนี้นะคะ กิจกรรมที่เราทำให้กับจิงโจ้แดงค่ะ ก็คือการเสริมกิ่งไม้นะคะ ให้กับจิงโจ้ค่ะ อันนี้คืออาหารรอบเย็นนะคะ เราจะจัดวางถาดพวกนี้นะคะ ไว้ที่ในข้อกักนะคะ และเราจะเปิดประตู คอกกักทิ้งเอาไว้นะคะ เพื่อให้จิงโจ้สามารถเข้าออกได้ตาม ความต้องการของจิงโจ้เลยค่ะ และก่อนกลับนะคะ เราก็จะมาสำรวจดูความเรียบร้อยของจิงโจ้นะคะ แล้วก็ มาสำรวจดูกุญแจ ประตูปิดให้เรียบร้อยก่อนที่จะกลับบ้านค่ะ ก็หมดในหนึ่งวันของการจัดการดูแลจิงโจ้ค่ะ ขอบคุณค่ะ